สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คลิป ตำนาน สาม นาที รีวิวยูนิตสุดเกรียน จากเกม Red Alert สอง และ Yuri Revenge วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับจอมบงการตัวจริง ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงยูริ ผู้นำสุดบ้าคลั่ง หรือที่รู้จักกันในชื่อยูริพรามนั่นเอง ยูริพรามเป็นยูนิตฮีโร่ของฝ่ายยูริ และถือเป็นหนึ่งในยูนิตที่ทรงพลังที่สุดในเกม เขามีราคาสูงถึง พันห้าร้อย เครดิต และสามารถสร้างได้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น เว้นแต่คุณจะใช้เครื่องโคลนนิ่งเพื่อเพิ่มจำนวน ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดระหว่างยูริพรามกับทันยาและบอริส ก็คือยูริไม่ได้ถืออาวุธใด ๆ เลย เขามีเพียงพลังจิตของตัวเอง ซึ่งสามารถควบคุมยูนิตและสิ่งปลูกสร้างของศัตรูได้อย่างง่ายดาย ความสามารถแรกของเขาคือ การโจมตีด้วยพลังจิตขั้นต้น ซึ่งสามารถทำลายฐานราบของศัตรูได้อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาน่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ ความสามารถหลักของเขา นั่นคือ การควบคุมจิตใจ ยูริพรามสามารถควบคุมสิ่งปลูกสร้างของศัตรูได้เกือบทุกชนิด นี่คือไม้ตายที่เปลี่ยนเกมได้อย่างแท้จริง ลองจินตนาการดูสิครับ คุณเดินเข้าไปในฐานศัตรู แล้วขโมยโรงงานก่อสร้างมาเป็นของเรา หลังจากนั้นเทคโนโลยีของทั้งฝ่ายพันธมิตร และฝ่ายโซเวียตก็จะกลายเป็นของคุณทันที นอกจากนี้ด้วยความเป็นยูนิตฮีโร่ ยูริพรามจึงสามารถรอดจากการถูกรถถังเล็กๆ บดขยี้ได้ ทำให้การบุกด้วยรถถังเร็วแบบโฉบฉวย ไม่ใช่ทางออกในการรับมือกับเขา พลังจิตของเขานั้นแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ก็ใช่ว่าจะไร้เทียมทาน ถึงแม้ยูริพรามจะมีระยะควบคุมจิตใจที่ไกลมาก แต่เขาจำเป็นต้องเข้าใกล้เป้าหมายก่อน ถึงจะเริ่มควบคุมได้จริง ซึ่งนั่นทำให้เขาไม่สามารถเข้าไปถึงนักแม่นปืนของฝ่ายพันธมิตรได้ เพราะสไนเปอร์สามารถยิงจากระยะไกลก่อนที่ยูริจะเข้าไปถึงตัว แต่อย่างที่บอกครับ เขาไม่ได้ไร้เทียมทาน ยูริพรามมีจุดอ่อนสำคัญเหมือนกับฮีโร่ทุกตัว นั่นคือ เขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีจากยูนิตฝ่ายบินได้ และถึงแม้เขาจะควบคุมยูนิตหรือสิ่งปลูกสร้างได้ แต่ถ้าเขาถูกสังหาร ทุกอย่างที่เขาควบคุมจะหลุดจากการควบคุมทันที ยูริพรามไม่ใช่แค่ยูนิตโจมตี เขาคือเครื่องมือแห่งการครอบงำที่สามารถเปลี่ยนเกมจากแพ้เป็นชนะได้ในพริบตาเดียว ดังนั้นการใช้งานยูริพรามจึงต้องอาศัยกลยุทธ์ที่เฉียบขาด การคุ้มกันที่แน่นหนา และจังหวะเวลาที่แม่นยำ เพื่อให้จอมบงการคนนี้ได้ใช้พลังจิตของเขา ในการนำกองทัพที่ใหญ่กว่ากองทัพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการขโมยโรงงานก่อสร้างเพื่อสร้างฐานที่สองหรือการควบคุมรถถังชั้นยอดมาเป็นทัพหน้า ยูริพรามคือสัญลักษณ์แห่งพลังเหนือมนุษย์ ที่ทำให้ทุกคนต้องยอมรับ แล้วคุณล่ะครับ มีเทคนิคเด็ด ๆ ในการใช้ยูริพรามหรือวิธีรับมือกับเขาอย่างไรบ้าง ลองมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ